และนี่เป็นเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี สไตล์ของสัตว์นักล่านะครับ โดยเราจะรับบทเป็นหมาป่านะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเกมออนไลน์นะครับ เราสามารถออนไลน์กับผู้อื่นนะฮะ นี่ฮะ อันนี้ก็จะเป็นผู้เล่นคนอื่นนะครับ ก็จะมีเลเวลนะครับ ของแต่ละตัวนะครับ มีเลเวลแปด เลเวลหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ผมตัวละครของผมก็เลเวลห้านะฮะ ก็จะมีไอเทมที่สวมใส่นะก็จะเป็นพวกหญ้าต่างๆนะ เป็นเหมือนเป็นเหมือน เป็นชุดเกราะนะฮะ ประมาณนั้นนะครับนี่ฮะ นะ โดย การเล่นของเกมนี้นะครับ เราก็จะต้องใช้ตัวละครของเราเนี่ยครับ วิ่งไล่หาตัวเหยื่อนะครับ ล่าเหยื่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระต่ายนะครับ นี่ฮะ เราก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี มานะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของสัตว์เล็กก็จะมีหนูนะฮะ เนี่ยเนี่ยตัวหนูนะครับ เนี่ยกัดหนูครับ นี่ฮะ เราต้องล่าเหยื่อครับ เราจะเป็นหมาป่าออกล่าเหยื่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผืนน้ำนะ แล้วก็จะมีตัว อ่า แรคคูนนะครับ นี่ฮะ แรคคูนเลเวลสองนะครับ นี่เรามี skill ข่วนนะครับ ผมอัพมานะฮะ ซึ่งเกมนี้ก็มีโหมด พี วี พี ด้วยนะครับ แต่ผมยังเล่นไม่ถึงนะ เพิ่งลองโหลดมาเล่นเฉยๆนะครับ ก็ยังไม่ค่อย รู้ข้อมูลอะไรมากเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ นี่ฮะ อันนี้หนูนะครับ หนูนี่เลเวลสองนะฮะ อี พี เก้าสิบสาม แต่ถ้าเราล่าสัตว์ใหญ่ขึ้นมานะครับอ่ะ อ๋อ อันนี้คือการหอนนะครับ หอนแล้ว อ๋อ เราเจอหมูป่านะครับ นี่ฮะ นี่ฮะ น่าจะเป็น ภารกิจอะไรสักอย่างนะครับ อ่า มีการส่งเสียงเรียก สมาชิกนะฮะ โอ้ มีกวางด้วยนะครับ รู้สึกจะเป็นกวางเรนเดียร์หรือเปล่าเขาแบบนี้ นี่ฮะ โอ้โห เลเวลหกครับ โดนลุมฮะ ตอนนี้ผมโดนลุมครับ ไม่น่าไหว ไม่น่าจะไหวนะฮะ ไหวไหม เร่งความเร็วอีก เร่งความเร็วอีก สองลุมหนึ่งฮะ สองลุมหนึ่ง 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 อ๋อ มา เพื่อนผมก็มาเหมือนกันฮะ อ่า เรามีเลเวลหมาป่าเลเวลเจ็ดมาช่วยนะฮะ โอเค เลือดเหลือหนึ่งร้อยแล้ว โอเคฮะ โอ้โห เกือบแย่เหมือนกัน อ้า มีหมีนะครับ มีหมีแล้วก็ มีแกะใช่ไหมฮะ แต่ตอนนี้เลือดเราเหลือน้อยนะครับ เดี๋ยวเรานั่งพักก่อนนะฮะ นี่ฮะอันนั้นก็เจอมีผู้เล่นอีกคนอื่นนี้นะครับ นี่ฮะ รู้สึกว่าเขาอัพ skill เหมือน มีไฟออกมาด้วยนะฮะ ซึ่งเราสามารถอัปเกรดได้นะ ตัวละครของเรานะครับ เราอัปเกรดเป็น skill อื่นๆ หรือว่า skin อ่าเป็นสีอื่นๆได้นะครับ นี่ฮะแกะครับ อ่า นี่ฮะ หมาป่ากินแกะนะฮะ อ่าหมูป่า นี่ฮะ ควรเลยฮะ เปิดเป็น buff ความเร็วนะฮะ นี่ฮะ ใส่ buff ความเร็วเข้าไป กัด กัด อืม เรียบร้อยฮะ ตอนนี้เราอยู่ในถ้ำอยู่นะ อยู่ในถ้ำมันก็จะมืดๆหน่อยนะฮะ เกมนี้ก็ไม่ได้กินสเปคอะไรมากนะฮะ ก็ เล่นได้เบาเครื่องนะ สบายๆนะครับ ใครสนใจก็ลองหาโหลดมาเล่นกันได้นะ เกมนี้มีชื่อเกมว่า The Wolf นะครับ ถ้าใครอยาก ไม่อยากเป็นหมาป่าอยากเป็นอย่างอื่นก็ได้นะ รู้สึกว่ามันจะมีเสือมีสิงโตด้วยนะครับ ก็จะเป็นแบบ The Lion The Tiger อะไรประมาณนั้นนะฮะชื่อเกม แต่เกมที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้มันจะมันจะชื่อเกมว่า The Wolf นะครับ เป็นเกมออนไลน์นะฮะ นี่ level up แล้วนะครับ นี่เราก็สามารถ เปิด skill ได้นะ เราจะอัพ skill อะไรนะครับ นี่ฮะ เราสามารถปลดล็อกได้นะครับ อันนี้เป็นเหมือน เป็นกับดักนะ อันนี้เป็นไฟโนวาอ่า ลองอัพไปนะครับ เราใช้เพชรอัพ นี่ฮะ ก็ จะเป็น skill ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองใช้ให้ดูก่อนนะครับ นี่ฮะ โอ้โห พ่นไฟออกมาเลยนะ โอ้โหอลังการงานสร้างนะครับ ก็เป็นหมาป่าวิ่งอยู่ในทุ่ง หุบเขา นะฮะ อันนี้ผมปรับปรับภาพไม่ได้ปรับภาพสุดนะครับ ถ้าปรับภาพสุดมันก็จะ มีรายละเอียดขึ้นมาชัดกว่านี้ขึ้นมาอีกนิดนึงนะฮะ ก็ประมาณนั้นนะครับสำหรับ เกมนี้นะฮะ ก็สำหรับถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe Channel กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาเพื่อนๆกันไปก่อนครับ สวัสดีครับ